ยาธาตุน้ำขาวกับยาลดกรดแตกต่างกันไหมใช้แทนกันได้หรือเปล่า ปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในชีวิตประจำวันอาการเหล่านี้มักจะสร้างความรำคาญและส่งผลต่อคุณภาพชีวิตได้อย่างมากหลายคนจึงงอหันไปพึ่งพยาเพื่อบรรเทาอาการโดยเฉพาะยาธาตุน้ำขาวและยาลดกรดซึ่งเป็นยาทั่วไปที่หาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาแต่หลายคนยังคงมีความสับสนว่ายาทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรและสามารถใช้แทนกันได้หรือไม่ ยาธาตุน้ำขาวกับยาลดกรดแตกต่างกันอย่างไร ยาธาตุน้ำขาว เป็นยาน้ำสีขาวขุ่นมีกลิ่นหอมหวานช่วยบรรเทาอาการไม่สบายทางเดินอาหารได้หลากหลายชนิดโดยเฉพาะปัญหาท้องเสียจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ไม่รุนแรงและอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ส่วนประกอบสำคัญ เฟนอลซาลิซิเลตซาลอนเซา มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อในลำไส้ น้ำมันเทียนสัตบุตร anise oil เซา ช่วยขับลมและให้กลิ่นหอม เมนทอล เมนตอลเซา ช่วยขับลมและให้รสเย็นชื่น สรรพคุณ ฆ่าเชื้อในลำไส้ ส่วนประกอบหลักอย่างเฟนอลซาลิซิเลตช่วยลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อในลำไส้ ขับลม ทั้งน้ำมันเทียนสัตบุตรและเมนทอลช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อทำให้รู้สึกสบายท้องมากขึ้น บรรเทาอาการปวดท้อง ช่วยลดอาการปวดเกร็งที่เกิดจากการอักเสบของลำไส้ ยาธาตุน้ำขาวช่วยแก้ปัญหา ท้องเสีย ช่วยลดอาการท้องเสียที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในระดับไม่รุนแรง ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับลมลดอาการจุกเสียดแน่นท้องทำให้รู้สึกสบายท้องมากขึ้น ปวดท้อง ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องที่เกิดจากการอักเสบของลำไส้ เคลือบกระเพาะ ช่วยปกป้องผนังกระเพาะอาหารจากการระคายเคือง ยาลดกรด คือยาที่ช่วยบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอังออกปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องที่เกิดจากกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปโดยยาลดกรดจะทำหน้าที่คล้ายกับด่างช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารทำให้เรารู้สึกสบายท้องมากขึ้น ส่วนประกอบสำคัญ อลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ อลูมิเนียมไฮดรอกไซด์เซา ทำหน้าที่เป็นด่างช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารทำให้รู้สึกสบายท้องมากขึ้น แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เซา นอกจากจะช่วยลดกรดแล้วยังมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆช่วยแก้ปัญหาท้องผูกได้อีกด้วย ไซเมติโคน ไซเมติคอนเซา ช่วยลดการเกิดฟองอากาศในกระเพาะอาหารและลำไส้ทำให้รู้สึกไม่แน่นท้องจุกเสียด สรรพคุณ ลดกรดบรรเทาอาการแผลในกระเพาะอาหาร บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียด ยาธาตุน้ำขาวกับยาลดกรดใช้แทนกันได้ไหม ยาลดกรด และ ยาธาตุน้ำขาว เป็นยาทั้งสองชนิดที่มักถูกนำมาเปรียบเทียบกันเนื่องจากมีลักษณะเป็นของเหลวสีขาวและมักใช้บรรเทาอาการไม่สบายทางเดินอาหารแต่ความจริงแล้วทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและมีสรรพคุณที่แตกต่างกัน ความแตกต่างระหว่างยาลดกรดและยาธาตุน้ำขาว ส่วนประกอบ ยาลดกรดและยาธาตุน้ำขาวมีส่วนประกอบหลักที่แตกต่างกันโดยยาลดกรดมักมีส่วนประกอบที่เป็นด่างเช่นอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์หรือแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารในขณะที่ยาธาตุน้ำขาวมีส่วนประกอบหลักเป็นสารที่ช่วยฆ่าเชื้อในลำไส้และขับลม สรรพคุณ ยาลดกรดใช้สำหรับบรรเทาอาการแสบท้องจุกเสียดแน่นท้องที่เกิดจากกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไป ส่วนยาธาตุน้ำขาวใช้สำหรับบรรเทาอาการท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อและอาการปวดท้องจากการติดเชื้อในลำไส้ การใช้ ยาลดกรดไม่สามารถใช้รักษาอาการท้องเสียได้และยาธาตุน้ำขาวก็ไม่สามารถลดกรดในกระเพาะอาหารได้ ดังนั้นจึงไม่สามารถนำมาใช้แทนกันได้ เมื่อไหร่ควรใช้ยาชนิดใด ควรใช้ยาลดกรดเมื่อ มีอาการแสบท้องจุกเสียดแน่นท้องเรอเปรี้ยวหรือกรดไหลย้อน ควรใช้ยาธาตุน้ำขาวเมื่อ มีอาการท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อหรือปวดท้องจากการติดเชื้อในลำไส้ ยาธาตุน้ำแดงกับยาธาตุน้ำขาวต่างกันอย่างไรใช้แทนกันได้ไหม ดีต่อพุง เผยไอเทมไม่ลับที่สายกินต้องมีติดตัว